สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับ วันเสาร์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนะครับ เจ็ดนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีนะครับ อัปเดตภาพรวม XAU นะครับ USD ในรายสัปดาห์นะครับ ผมให้ดูใน Time Frame Day นะครับ อธิบายจุดเริ่มต้นนะครับ จุดต่ำสุดของปีนะครับ เดือนมีนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ทำโลไว้ตรง หนึ่งหกเจ็ดเจ็ด นะครับ หลังจากนั้นก็ปรับขึ้นนะครับ ย่อลงมาไม่หลุดโลนะครับ แล้วก็ดีดกลับมานะครับ ตอนดีดกลับมาเนี่ย ในช่วงไทม์ไลน์นะครับ ตั้งแต่ตรงนี้เดือนมีนานะครับ มาตรงนี้นะครับ ตรงที่ย่อลงมาไม่หลุด low นะครับ ตรงนี้เดือนเมษานะครับ หลังจากเมษาก็ปรับขึ้นมานะครับ จนมาถึงเดือนมิต้นเดือนมิถุนายนนะครับ หรือว่าปลายเดือนของพฤษภานะครับ ก็ปรับขึ้นมานะครับ ลักษณะเป็น sideway up ขึ้นมานะครับ จากตรงนี้ประมาณ หนึ่งหกเจ็ดแปด นะครับ ขึ้นมา หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก เหรียญนะครับ ขึ้นไปเยอะพอสมควรนะครับ หลังจากนั้นก็ปรับลงมานะครับ ตั้งแต่เดือนมิถุนาเลยนะครับ ต้นเดือนนะครับ ล่าสุดวันที่ปิดตลาดไปเมื่อวานนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ยี่สิบห้า เดือนมิถุนายนนะครับ ก็ปรับลงมาแบบนี้นะครับ ลงนะครับ rebound ไม่ทำจุดสูงสุดใหม่ แล้วก็ปรับยาวๆลงมานะครับ ปรับมาทำจุดต่ำสุดของเดือนนะครับ อยู่ที่ หนึ่งเจ็ดหกหนึ่ง อยู่ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก็มีการปรับ rebound ขึ้นมานะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ประมาณ ห้าหก วันทำการเนี่ยนะครับ ออกข้างๆ มีการแกว่งขึ้นลงนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายภาพตรงนี้ละเอียดอีกที แต่เบื้องต้นเนี่ยเราเข้าใจว่าภาพตรงนี้มันเป็นการขึ้นไปแล้วก็ปรับลงมานะครับ แต่ปรับลงมาเนี่ยมันค่อนข้างจะลึกนะครับ แต่ในเชิงเทคนิคเนี่ยนะครับ ถ้าตราบใดที่ยังไม่มาหลุดหรือเข้ามาแลบในพื้นที่ตรงนี้นะครับ ผมตีเส้นนอนไว้สามเส้นนะครับ เส้นแรก หนึ่งเจ็ดหกหนึ่ง เนี่ยก็คือโลของเดือนมิถุนายนนะครับ อีกแนวหนึ่ง หนึ่งเจ็ดห้าสี่ โดยประมาณนะครับ มันเป็นจุดสูงสุดของคลื่นหนึ่งนะครับ ถ้าตราบใดที่ยังไม่หลุดมาในบริเวณของคลื่นหนึ่งของคลื่นสองที่มันซ้อนกันตรงนี้นะครับ ถ้ามันลงมาจริงๆ หรือว่าถ้าไม่หลุดจริงๆนะครับ ความหมายมันต่างกันนิดหน่อยนะครับ ก็คือว่าถ้าไม่หลุดเราก็จะมองว่ามันเป็น มันเป็นเทรนที่ยังขึ้นต่อได้แข็งแกร่งอยู่ แต่ถ้ามันหลุดเข้ามาในพื้นที่ของตั้งแต่ หนึ่งหกเจ็ดแปด ถึง หนึ่งเจ็ดห้าสี่ เนี่ย ตอนนี้มันจะบอกว่ามันเป็นการเคลื่อนที่อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ถ้าลักษณะการเคลื่อนที่ที่ไม่ลงมาแลบขึ้นหนึ่งเนี่ย เราจะเรียกเขาว่า impulse นะครับ พอยังเรียกเป็น impulse wave ได้ แต่ถ้า ลงแลบมาในพื้นที่ตรงนี้นะครับ เราจะเรียกเพิ่มเติมอีกนิดนึงว่า Terminal Impulse Wave มันจะมีคำจำกัดความเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ มันจะบอกว่าเทรนด์มันไม่แข็งแรง นะครับ เพราะว่าลักษณะการเคลื่อนที่เมื่อมันขึ้นไปย่อขึ้นมา แล้วก็ย่อลงมาใหม่ตรงนี้นะครับ พื้นที่มันมาซ้อนใน ตรงนี้กันนะครับ พอมันลงมาเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเกิดการซ้อนทับของเทรนด์ทันทีนะครับ มันจะบอกว่าเทรนด์ไม่แข็งแรงนะครับ แต่ตราบใดที่ยังไม่หลุด ถ้ามันลงมานะในสัปดาห์หน้าไม่หลุดแนวพวกนี้ เราก็จะมองว่า มันก็เป็นการ ย่อเพื่อจะขึ้นต่อได้อยู่ นะครับ แต่ตอนนี้เราพูดถึงตรงนี้ก่อนละกันนะครับ เพราะว่าเราเทรดกันอยู่ในบริเวณนี้นะครับ ผมจะอธิบายนะครับ เฉพาะชุดนี้ไปเพราะว่า มันเป็น ตำแหน่งที่เราเทรดอยู่ในภาวะปัจจุบันนะครับ เบื้องต้นเนี่ยนะครับ ผมจะเปลี่ยนไปดู time frame นะครับ ที่เล็กลงนิดนึงนะครับ ดูสักสี่ชั่วโมง นะครับ ที่เราเห็นก็คือตรงนี้นะครับ อธิบาย มองลงมานิดนึงนะครับ ชุดนี้ที่ลงมาเนี่ยเป็นอักษรตัว A ใหญ่นะครับ ที่ rebound ไปเนี่ยเป็น B นะครับ ลักษณะการเคลื่อนที่เนี่ยปรับขึ้นแต่ไม่ทำจุดสูงสุดใหม่นะครับ หลังจากนั้นก็ปรับลงมา หนึ่ง rebound สองนะ ลง สาม ชุดนี้น่าจะเป็น rebound สี่นะ นะครับ ด้านบนผมตี trend line ไว้ครับ ให้ผ่าน high ทุก high มานะครับ เมื่อคืน เมื่อคืนเหมือนจะมาแตะแถวนี้ด้วยนะครับ มันก็มีระยะประมาณหนึ่ง นะครับ แต่สังเกตว่าถ้าเราดูตั้งแต่ตัวนี้มันยังเหมือนยก low อยู่เลยนะครับ อาจจะเป็นลักษณะการ rebound แบบนี้ก็ได้ครับ หนึ่งชุดนะ ชุดนี้ปรับลงแบบนี้ ชุดนี้อาจจะมีปรับขึ้นไปได้อีกในสัปดาห์หน้า เดี๋ยวเรามาดูภาพตรงนี้กันนะครับ ผมจะซูมให้ดูใน time frame สักหนึ่งชั่วโมงนะครับ ตำแหน่งเดียวกันนะครับ ภาพที่เห็นนะครับ ถ้าใครตามคลิปมา มันมีจุดที่น่าสนใจ ตรงนี้ก็คือว่า จุดต่ำสุดของรอบเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ นะครับ มันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเจ็ด หกหนึ่ง ใช่ไหมครับ ตรงนี้เป็น low ศูนย์นะครับ ตรงนี้เป็น high ของ สองวันที่แล้วนะ ให้เป็น high หนึ่งนะ นะครับ ลักษณะการเคลื่อนที่เนี่ยมองแบบนี้อยู่ อันนี้เป็นแบบนี้ แล้วเมื่อคืนก็มีการยก high ขึ้นไปนะ แล้วก็ย่อมาไม่หลุด low นะ นะครับ แล้วก็พยายามจะดีดกลับไปตรงนี้ เดี๋ยวตัวเลขตัวนี้วัดได้นะครับ เดี๋ยวให้ดู แต่เบื้องต้นเนี่ย ถ้าเราเห็นภาพตรงนี้เราวัด Fibo แบบนี้ไว้ครับ รอ low high นะครับ วัดแบบนี้ไว้นะครับ มันก็จะเห็นว่ามันเป็นกรอบ sideway ที่เทรดยากๆอยู่แล้วประมาณ ห้าวันทำการนะ ขึ้นย่อขึ้นย่อขึ้นย่อขึ้นแล้วก็ย่อ อ่าดูตรงนี้ก่อนนะครับ บริเวณที่เทรดยากๆคือตรงนี้ ใช่ไหมครับ หนึ่งเจ็ดเจ็ดแปด นะครับ แต่แนวแนวที่เขาไม่หลุดเลยนะครับ ก็คือ หนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่ เห็นไหม ถ้าเราดูใน หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยนะครับ สอง สี่ หก แปด แปด นะครับ เก้า แล้วก็ตัวนี้ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบเจ็ด แท่งนะครับ เขามาแตะแตะแล้วเขาไม่หลุดนะครับ ในยสำคัญก็คือว่า มันอาจจะเป็นไม่ไปไหนไกลก็ได้ แต่ว่า เหมือนเขาไม่พยายามให้หลุดแนวนี้แล้วนะนะครับ ก็ยังมองเล็กๆได้ว่ามันเป็นลักษณะการ sideway up ขึ้นมาแบบนี้ ถ้าเรามองเป็นภาพใหญ่นะ มันจะเป็นแบบนี้ นะครับ ทีนี้เมื่อคืนที่ผมอธิบายคลิปไปนะครับว่า มันมีโอกาสที่จะปรับขึ้นมานะครับ นะครับ เวลาเราดูเราดูเป็นเกณฑ์แบบนี้ ถ้าผมวัดแนวฟิโบนัชชีให้ดูนะ แบบนี้นะ อันนี้คือเทียบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ไปวางตรงนี้ นะครับ เห็นอะไรไหม ว่าจริงๆแล้วมันมีสัดส่วนมันอยู่ ขึ้นมาใช่ไหม ย่อลงย่อใช่ไหมครับ อันนี้เป็นภาพเมื่อคืน เมื่อคืนเนี่ย ขึ้นย่อขึ้นย่อขึ้น น่าจะไปติดอยู่โซนนี้แหละ นะครับ เก้าสิบ แล้วก็ย่อลงมานะครับ ถ้าเราย่อลงมาเนี่ย ลองดู ถ้าตรงนี้คือ low นะ low ศูนย์ ตรงนี้ high หนึ่ง ตรงนี้เป็น low สองนะ ตรงนี้มันยก low เล็กๆนะครับ มันยกจุดต่ำสุดเล็กๆ คือเหมือนเขายังไม่พยายามให้ลงมานะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูต่อ ภาพที่มัน มันย่อลงมานะครับ ในเชิงเทคนิคอธิบายแบบนี้ ตอนที่ลงมาเมื่อคืนนะ ลองวัดดูนะ อ่า มาติดตรงนี้ อ่า ทีนี้ผมให้พวกเราดูนะ อ่า ตอนที่เราอธิบายไปในกลุ่มเมื่อเมื่อวานนะครับ ความหมายแบบนี้ เห็นไหม อ่า ดูตรงนี้นะ ตอนที่เขาลงมานะ ตอนลงมาเนี่ย ถ้ามันเด้งตรงนี้ มันก็จะเด้งไปทดสอบ trend line เลย แต่ถ้าไม่เด้งมันจะลงมาแนวนี้ก่อน หนึ่งเจ็ดเจ็ดหก ใช่ไหม แต่ถ้าหลุดมาคือลง แต่ว่าถ้าไม่หลุดเนี่ยมันก็เด้งเหมือนกัน อันนี้เข้าใจไหมครับ ลักษณะในเวลาเราวัดตอนที่มันลงมาใช่ไหมครับ แล้วลงมาแบบนี้ มันแนวย่อมันมีอยู่ สามแนวนะ หลักๆนะครับ แนวฟิโบห้าสิบ แนวฟิโบ หนึ่ง หกเอ็ดจุดแปด นะครับ แล้วก็แนวฟิโบแปดเอ็ดเนี่ย หลักๆประมาณนี้นะครับ ลักษณะย่อมาก ย่อน้อยนะครับ ถ้าในกรณีลงมาประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ ก็จะมองเป็นย่อน้อยอยู่เลยนะครับ ถ้าประมาณ หกเอ็ดจุดแปด เนี่ย อันนี้เรามองว่ามันย่อระดับปานกลางนะครับ แต่ถ้าย่อลึกก็คือแนวแปดเอ็ดนะ แต่ว่าผมก็เจอบ่อยครั้งเหมือนกัน พอลงมาแปดเอ็ดมันดีดใส่เลยนะครับ ก็คล้ายๆกับภาพเมื่อคืน อ่ะทีนี้ตอนที่มันดีดกลับไปเนี่ย มันดีดกลับไปสัดส่วนไหนนะครับ เราก็วัดดูได้ ทีนี้ในสัปดาห์หน้า เนื่องจากว่ามันตลาดปิดตลาดไปแล้วนะฮะ สัปดาห์หน้าเนี่ยเราต้องดูราคาเปิดกัน นะครับ ถ้าดูตามสัดส่วนที่มันขึ้นไปแล้วเนี่ยนะครับ มีความเป็นไปได้เหมือนกันว่า จะยัง rebound ขึ้นได้อีกหน่อยนะครับ ถ้าเรามองเฉพาะ low นี้ high นี้นะครับอ่า low นี้ high นี้ ชุดนี้นะครับ เราตี Fibo แบบนี้ไว้นะครับ มันจะเป็นการยก low เห็นไหม ทีนี้ถ้าใครมีสถานะอยู่แล้วนะสมมติว่า buy ไปเมื่อคืนนะ buy ไปแถวนี้นะครับ ลองถือลุ้นมาก่อนครับ มีโอกาสที่จะปรับขึ้นมานะครับในสัปดาห์หน้านะครับ ถ้าเราดูราคาเปิดดูเจตนารมณ์ของ smart money หรือว่าเจ้ามือเขาเนี่ยนะครับ ตอนนี้เหมือนเขาไล่ขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเหมือนวันจันทร์เขาเปิดมาแล้วมันเปิดยืนเหนือแนว หนึ่งเจ็ดแปดสอง นะครับ เราก็มองว่าเขาจะมีโอกาสเอาขึ้นมาก่อนนะครับ เวลาขึ้นมาอาจจะอยู่ในกรอบเล็กๆตรงนี้เองนะครับ หนึ่งเจ็ดแปดสี่ หนึ่งเจ็ดแปดห้า ก่อนนะครับ ถ้ามันไกลกว่านั้นก็คือตัว trend line เดิมเนี่ยนะครับ หนึ่งเจ็ดแปดเจ็ด นะครับ แต่ถ้าในกรณีว่ามันขึ้นมันย่อนะครับ มันขึ้นมันย่อ แล้วมัน new high ไปเลยเนี่ย อันนี้ขึ้นต่อนะนะครับ เพราะว่าในในเชิงเทคนิคเนี่ยไอการขึ้นเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นสักทีเดียวใช่ไหมครับ มันจะมีการตั้งรอบขึ้นย่อนะครับ ขึ้นย่อขึ้นไปได้นึกไหมครับ อาจจะไปติดตัว trend line แล้วก็ขึ้นต่อได้ แต่ถ้าในกรณีมันไปไม่ผ่านแนวนี้นะครับ มันขึ้นไปไม่ผ่านแนวนี้ หนึ่งเจ็ดแปดห้า มันก็จะปรับลงได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าการปรับลงที่ไม่หลุด low เดิมก่อนหน้า ซึ่งเราบอกว่าแนวสำคัญอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดสาม ตอนนี้นะ ถ้าไม่หลุดเนี่ย มันก็จะไปอยู่ในกรอบ sideway ต่อไปนะครับ มันจะอยู่ในการเทรดที่ยากเหมือนเดิมนะครับ การเทรดในภาวะ sideway เนี่ยเราเทรดยังไงครับ ถ้าเรามองว่าแนวแนวรับหรือว่าแนวที่มันจุดรับแข็งๆอยู่ข้างล่างเนี่ย เราหาจุด buy เพื่อจะไป take profit ด้านบนกรอบบน เราเทรดเป็นกรอบๆแล้วถือสถานะยาวไม่ได้นะครับ เพราะว่าในกรณีว่าเมื่อวานนะครับ ถ้าเราซื้อถือตรงนี้ และไม่ปิดแต่มันเขาลงมาตรงนี้เห็นไหมเขาลงมาตั้ง แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ น่ะถ้าเราซื้อตรงนี้แม่นๆ ขึ้นมานะครับ แล้วไม่ปิดตรงนี้ลงมาถึงทุนเราเลย อันนี้เข้าใจเดียวนะ ถ้าอย่างนั้นนะครับ ในสัปดาห์หน้าดูราคาเปิดก่อนครับ ถ้าเปิดเหนือตรงนี้มีโอกาสไล่มาตรงนี้ก่อน แล้วก็ไล่ขึ้นมา แต่ถ้าไม่ผ่านตรงนี้ก็จะลงมานะครับ อีกเคสหนึ่งถ้าเปิดต่ำกว่าก็ลองดูก่อนว่าเขาจะย่อหลุด trend line หรือเปล่า ถ้าไม่ย่อหลุดก็ไปต่อไอเดียประมาณนี้นะ เทคนิคนะครับ เราสามารถดูเขาได้นะครับ การเคลื่อนที่ของกราฟเนี่ยเขามี pattern ชัดเจนนะว่าเขาจะขึ้นตรงไหนลงตรงไหนนะครับ ถ้าเราเข้าใจเขานิดนึงนะครับ เรามีโอกาสเทรดเขาได้นะครับ ก็ลองเอาไอเดียนี้ไปประยุกต์ดูนะครับ เดี๋ยววันจันทร์ตอนเช้าผมอัปเดตให้อีกทีตอนตลาดเปิดนะครับสำหรับคลิปนี้ XAU นะครับในรายสัปดาห์ครับ สวัสดีครับ